ทีมงาน ในพื้นที่นะครับ ท่านผอรพสตท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวันนี้ โรงพยาบาลหนองสองห้องท่านมาที่จุดนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราฉีดหลายจุดแต่ว่าท่านเลือกมาที่นี่ก็แสดงว่า จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ทางอบตเจ้าหน้าที่ทาง อนามัยนะครับ สถานีรพสตของเรานะครับ วันนี้มาให้บริการพ่อแม่พี่น้อง ที่ จุดอบตโนนธาตุ ก็เนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับ อำเภอเราต้องฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนกลุ่มเป้าหมาย ได้ได้ทราบว่าตอนนี้เราได้ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ เดินทางมาฉีดวัคซีนวันนี้ เราก็พยายามออกมาให้บริการนะครับ ปกติจะฉีดอยู่ที่อำเภอ ที่โรงเรียนหนองสองห้องวิทยาอย่างเดียว แต่นี่เราเห็นว่าพี่น้องอาจจะไม่สะดวกเดินทางไป ก็เลยออกมาให้บริการในพื้นที่ตำบลเลยนะครับ การฉีดวัคซีนพี่น้องบางคนอาจจะ ยังมีความกลัวอยู่ว่าเดี๋ยวจะ แพ้อย่างนั้นอย่างนี้ มันมีคนแพ้ก็จริงครับ แต่น้อยมาก หนึ่งในแสนนะครับ หนึ่งคนจะมีแพ้หรือว่ามีอาการรุนแรงแค่ แสนคนจะมีประมาณคนเดียว เราอำเภอหนองสองห้องเรานะครับ ฉีดมาสามเดือนแล้วเนี่ยนะครับ ฉีดเป็นคนเป็นหมื่นแล้ว ยังไม่เห็นมีใครเป็นอะไรจากการฉีดวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่พี่น้องที่ติดตามข่าวทางโลกออนไลน์สื่อโซเชียลอะไรเนี่ย ก็อย่าไปไปนั่นมาก อย่าไป วิตกกังวลนะครับ คนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ เวลาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว มีอัตราเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนฉีดวัคซีน สิบสี่ เท่าครับ มากมากกว่าคนฉีดวัคซีน สิบสี่ เท่า เพราะฉะนั้น ท่านที่มาฉีดวัคซีนนี่ถือว่า ท่านตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว นอกจาก เป็นการทำเพื่อท่านและก็ครอบครัวท่านแล้ว ยังทำเพื่อครอบ ชุมชนตำบลอำเภอของเรานะครับ เราจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วก็ อีกช่วงหนึ่งนะครับที่ผมฝากไว้ว่า เดือนพฤศจิกายนจะมีการเลือกตั้งอบต นะครับ จะมีการเลือกตั้งสมาชิกอบต ตอนนี้ก็ คนที่ไปทำงานอยู่จังหวัดอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ปริมณฑลก็จะเดินทางขึ้นมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต แต่นี่ปัญหาว่าคนเหล่านี้นะครับ ไม่รู้จะเอาเชื้อโควิด สิบเก้า มาด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องรีบฉีดวัคซีนตอนนี้ให้ ครบสองเข็มนะครับ ก่อนที่จะถึงเดือนพฤศจิกายน นะครับ ถ้ามีการเลือกอบตแล้วคน รับเชื้อเนี่ย เดินทางมาใช้สิทธิ์เราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว นะครับ ก็ฝากพี่น้องบอกกล่าวไปยัง ครอบครัวบอกกล่าวไปยังคนในตำบลหมู่บ้านที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ และยังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะฉีดไม่ฉีดดี ขอให้มาฉีดนะครับ ดีที่สุด ไม่ต้องกลัวเขาฉีดกันทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่ฉีดเฉพาะประเทศไทย ถ้ามันน่ากลัวมัน ฉีดแล้วมันเป็นโน่นเป็นนี่ เขาคงไม่ฉีดกันทั่วทั้งโลกนะครับ อันนี้ทุกประเทศ ทั่วโลกเขาก็ฉีดวัคซีนกันหมด นะครับ ฝากพี่น้องอีกอันหนึ่งนะครับ วัน วันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้ ทางโรงพยาบาลหนองสองห้องนะครับ ร่วมกับทางสาธารณสุขนะครับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็จะฉีดวัคซีน อยู่ที่โรงเรียนหนองสองห้องวิทยานะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นี้เปิดรับฉีดวัคซีนสำหรับคนที่ไม่ได้มาฉีดวันนี้ หรือว่าตกตกหล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เดินทางไปฉีดได้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นี้แบบ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ เดินไป ไปลงทะเบียนไปฉีดที่นั่นเลย คนไหนที่ยังยังไม่ได้ฉีดแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรไว้เนี่ยเขาเรียกว่าเดินไปฉีดแบบ walk in ได้เลย นะครับ ฝากบอกด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ก็คงขอ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับ เราสู้โควิดไปด้วยกัน การฉีดวัคซีนก็คือการสู้โควิดนะครับ พอพี่พอพี่น้องมีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ หมู่บ้านตำบลอำเภอของเราก็จะ มีภูมิคุ้มกันโควิด ตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับ อำเภอใกล้ๆเราเนี่ย อย่างอำเภอพลเนี่ย คนติดเชื้อรายวันก็ยังสูงอยู่นะครับ วันก่อนก็ติด สามสิบสาม คน นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องรีบฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มนะครับ โดยเร็วที่สุด วันนี้ก็ถือว่าได้รับ
นึกว่าไม่เห็น
ขอได้รับความขอบคุณนะครับ จาก ทางอำเภอนะครับ ทาง เจ้าที่ทางโรงพยาบาล ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมารับวัคซีนในวันนี้ ซึ่ง ใน โอกาสต่อไปนะครับ เราก็จะมาตามฉีดสำหรับท่านที่มาไม่ได้จริงๆนะครับ เจ้าที่เราจะลงไปฉีดให้ถึงบ้านเลยสำหรับท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง ท่านเป็นผู้ชรา เมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปเยี่ยมจุดหนึ่งนะครับ ที่ตำบลหันโจก เป็นจุดย่อยเขาไปฉีดให้ที่ศาลากลางบ้านเลย เพราะว่า ผู้สูงอายุเดินทางมาไม่ไหว ไม่มีรถมา แล้วก็เดินเหินไม่สะดวกนะครับ ทีมคุณหมอก็ลงไปฉีดให้ นะครับ ยี่สิบกว่าคนนะที่ผมไปดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ดลบันดาลประทานพรให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ